ครับสวัสดีครับผมผมนายเหยินนะฮะหรือว่า ยิ่งเนาะก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะครับ ผมเป็นงูสวัดนะครับผมตอนตอนวันจันทร์ผมรู้สึกปวดปวดที่หน้าอกนะครับผมปวดที่หน้าอก ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรเนาะก็ยังพูดกับแฟนผมเลยว่า ว่าปวดยังไงเนาะปวดที่หน้าอกโดยไม่รู้สาเหตุนะครับผม อ่าตั้งแต่วันจันทร์ที่หนึ่ง อ่ากุมภาพันธ์นะครับผม ก็ไปหาหมอเนาะไปหาหมอวันที่สามนะครับคือโรคงูสวัดเนี่ย เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ มีลักษณะคล้ายกับ อีสุกอีใสหรือว่าเริมนะครับผมก็วันนั้นณวันนั้นวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับผม ผมก็ ไปหาหมอไปฉีดยานะครับผมไปฉีดยาไปรักษาทางปัจจุบันนะครับผม ก็ผ่านมาวันณวันเนี้ย วันนี้วันที่หก วันนี้วันที่หกแล้วนะครับผมไปวันพุธนะครับวันนี้วันที่หกนะครับ ก็จากแผลเล็กๆนะครับ
นะครับ ตรงเนี้ย นี่ครับนี่ นี่นี่ออกรอบตัวนะครับผม
อย่างที่เห็นไปนะครับผมอย่างที่เห็นไปที่ที่ผม แสดงไปเมื่อกี้นะครับผมก็แผลมันเป็นแค่นั้นเองนะครับณวันที่ผมไปฉีดยานะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้วันนี้วันที่หกนะครับผมอ่าผมแก้เสื้อให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่ครับแผลมันเริ่มเอ่อก็เริ่มจะดีขึ้นหรือว่าไม่ดีขึ้นผมก็ไม่รู้นะครับดูจากวันที่หก อ่าวันนั้นนะครับแต่ผมมีอาการปวดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอาการของผมเนี่ยปวดขึ้นกว่าเดิมอ่าโดยใช้แผงปัจจุบันนะครับผมแต่ผมก็จะกินยาของแผงปัจจุบันให้หมดนะครับผม อ่าเขาจะมียาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้ปวดมาให้ผมกินนะครับแล้วก็วันณวันนั้นอ่ะผมฉีดยาไปครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ผมไม่ไม่ต้องบอกว่าโรงพยาบาลไหนเนาะหรือว่าคลินิกไหนนะครับผม ผมก็จะตอนนี้ผมจะรักษาวิธีพื้นบ้านแล้วนะฮะเป็นสมุนไพรนะครับผมได้ไปดูที่เพจเพจหนึ่งนะครับหรือว่าช่องช่องหนึ่งเนาะช่องของพี่ดาด้านะครับเขาแนะนำว่า มี สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับผมชื่อว่าหญ้าพันงูขาวนะครับซึ่งผมก็ไปหาแถวบ้านมาได้นะครับนี่ฮะหญ้าพันงูขาว ตามที่เขาบอกเลยนะครับผสมกับเหล้าขาวนะครับผม ผสมกับเหล้าขาวนี่นะครับนะวันแรกผมปวดข้างหน้านะครับผมตอนนี้ผมปวดข้างหลังนะครับไม่ใช่ว่าแผงปัจจุบันไม่ดีนะครับก็ดีนะครับผมแต่อันนี้ผมจะมาลองแผงโบราณดูนะครับแผง พืชสมุนไพรโบราณนะครับผมก็ผสมก็มี เหล้าขาวกับอ่าหญ้าพันงูขาวนะครับผมก็เดี๋ยวแล้วก็จะทำตามที่เขาบอกนะครับคือโขลกให้ละเอียดนะครับ สับให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวพอกไว้เขาบอกว่าประมาณสามวันนะครับผมพอกไว้สามวันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาโขลกกันก่อนนะฮะ ถุงนะฮะแล้วก็ ผมจะเอา อ่าใบเนี่ยใส่ในถุงนะครับผม แล้วก็ทุบทั้งถุงนะกันมันเปื้อนนะครับผม อ่าก็ใช้เขียง ธรรมดานะฮะ แล้วก็สาก นี่นะครับ ทุบทั้งถุงเลยนะครับ อ่ามันก็ จะเป็นไปตามนี้นะครับผม ทุบให้ละเอียดนะครับผม ผมก็ทำตามที่เขาบอกนะ หรือว่าโขกให้ละเอียดนะครับถ้าใครมีครกก็ลงทุนลงทุนซื้อครกก็ได้นะครับผมแต่อันนี้ผมก็ มีถุงเนาะถุงร้อนเนาะ ถุงร้อนเนาะถุงอะไรก็ได้ฮะที่มันสะอาดสะอาดนะฮะ ก็ทุบไปให้มันละเอียด เดี๋ยวมันก็ละเอียดครับ ครับก็ ต่อไปก็เอาเหล้าขาวนะครับโขกเสร็จ ใส่ภาชนะเนาะหรือว่าถ้วยอะไรเล็กๆนะครับผม ก็ใส่เหล้าขาวเข้าไป ประมาณหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็แช่ไว้คนนะครับคนให้มันเข้ากันเนาะ ครับอุปกรณ์ที่ผมหาได้ก็จะมี อ่าถุงมือนะครับผม นี่นะฮะถุงมือ ผ้าที่จะเอาไว้คอยประคบนะครับผม แล้วก็ อ่า เทปนะครับผมอ่าเทป พันที่เอาไว้ล็อกกับผ้าตัวนี้นะครับ แอลกอฮอล์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ อ่า หญ้า พันงูขาวนะครับผมกับ เหล้าขาวที่ผสมกันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาโปะกันนะครับผมใส่ถุงมือก่อนเนาะ ผมผมก็ได้นอนนะฮะตอนนี้ผมก็ได้นอนแล้วครับผมเอ่อในส่วนของผมก็โปะไปเรื่อยๆเนาะ โปะ รู้สึกเย็นนะครับผม รู้สึกเย็นเย็นที่แผลนะฮะไม่ได้แสบนะฮะ ไม่ขอนะครับ ครับ ก็แปะไปแล้วนะครับผมประมาณหนึ่งนะครับผมให้ลูกสาวกับลูกชายช่วยกันนะฮะเนี่ยฮะ ประมาณหนึ่งเนาะ ก็จะทำอย่างนี้ไปจนถึงสามวันนะครับเขาบอกว่าประมาณสามวันเนาะประคบอย่างนี้สามวันนะครับผม เดี๋ยว ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับโอเค ก็เจอแล้วครับผม สำหรับหญ้า พันงูขาวนะครับผม นี่มันจะออกตรงนี้ฮะออกตรงข้างทางนะครับผม เราไปดูกัน แล้วก็เก็บมา หักมา นี่ครับผม ครับก็วันนี้ก็วันที่สองนะครับผม ผมก็จะเริ่มทาจากข้างหลังก่อนเนาะ ผมเริ่มจะรู้แล้วนะครับว่า มันจะต้องใส่ยังไงเนาะ คือเราประคบไปก่อนแล้วก็รอมันแห้งมันก็จะติดอยู่ที่หลังเลยนะครับ หนูใส่เลยครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ งูสวัสด์เนี่ยฮะบางบางพื้นที่ก็เรียกว่าไฟลามทุ่ง ไอ ลักษณะของอาการนะฮะมันก็จะร้อนๆนะ ร้อนร้อนที่แผลนะครับปวดแสบปวดร้อนที่แผลเนาะครับผม ผมซึ่งใส่ไปคืนเดียวนะครับผมวันเดียวหนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะนี่เป็นวันที่สองนะครับนึงนะครับผม จากผมโปะมาสองคืนเนาะ ตรงไหนที่ไม่มีน้ำใสๆนะครับจะไม่ปวดเลยจะไม่ปวดจะไม่รู้สึกปวดหรือว่า หรือว่าร้อนนะครับผม ผมก็เลยเมื่อวานนะครับผมก็เลยลองเอาเข็มนี่แหละ
ครับ ก็อุปกรณ์การล้างเข็มนะครับผมก็จะมีเข็มนะครับผมเข็มอ่าดูที่นิ้วนะฮะ นะครับเข็ม แล้วก็ แอลกอฮอล์นะครับเนี่ยแอลกอฮอล์นะครับเอาเข็มนะครับ ไปแช่ในน้ำแอลกอฮอล์เลยนะครับผม
จิ้มน้ำที่ใสๆนะครับผม พอตกกลางคืนนอนสบายครับข้างหน้าสบายแต่ข้างหลังผมจิ้มไม่ได้ ก็เลยข้างหลังเจ็บครับผมข้างหลังเจ็บในคืนที่สองนะครับผมแต่ปวดน้อยกว่าคืนแรกนะครับผมที่เราเริ่มโปะนะครับ แต่ยาปัจจุบันผมแผงปัจจุบันผมก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะ ผมก็กินกินจะกินจนหมดนะครับยาแก้อักเสบ
ครับนี่ก็เป็นวันที่สามนะครับผม
หรือว่ายาแก้ปวดอะไรพวกนั้นนะครับ
ก็ พูดถึงอาการก็ดีขึ้นนะครับผมสำหรับวันที่สามนะครับ อาการดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คือแผลเริ่มตกสะเก็ดนะครับผมจากการที่ใส่สมุนไพร สมเหล้าขาวนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ให้ลูกสาวนะครับ อีกคนนึงใส่เป็นคนแต้มยาให้นะฮะ
ผมจะแปะเอ่อ อย่างเงี้ยฮะจะโปะไว้ ประมาณ จุดละหนึ่งนาทีไอยาตัวที่เรายาแผนโบราณที่เราโปะไว้เนี่ยฮะ มันก็จะแห้งประมาณประมาณนึงอ่ะเราก็ขยับตัวได้นะครับผมโดยไม่ต้องใช้อ่าที่ผมทำมันแรกนะครับผม ผมจะโปะค้างไว้อย่างเงี้ยฮะ วันละประมาณนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ต่อหนึ่งครั้งนะครับผมผมแปะเช้ากลางวันเย็นนะครับผม ก็อาการดีขึ้นเยอะครับผมจากวันที่ใส่วันแรกนะครับผม ปวดแต่ตอนนี้ผมไม่ปวดข้างหน้าแล้วนะฮะปวดแต่ข้างหลังนะครับผมเพราะข้างหลังผมทำอะไรได้ได้ไม่มากนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับใช้วิจารณญาณนะครับผม ใน ในการรับชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ แผลก็ยุบลงเยอะแล้วนะครับผมบางจุดนี่ตกสะเก็ดแล้วครับนี่นะฮะ ตรงนี้ตกตกสะเก็ดแล้วนะครับบางจุดก็ขึ้นเป็นหนองนะครับผม ขึ้นเป็นหนองนี่ก็คืออ่าเชื้อมันตายนะครับ มันจะกัดหนองนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันออกนะครับผม ก็ประคบให้มันหายนะครับ นี่ก็หายไปเยอะนะครับ อาการก็ดีขึ้นครับแต่ นะครับผม ผมก็จะประคบต่อของประคบแผงโบราณต่อไปนะครับผมอีก ดูว่ามันจะใช้เวลาจริงๆแล้วกี่วันนะครับผม ในการในการ ประคบแผงโบราณยาแผงโบราณนะครับ ครับ นี่ก็เป็นวันที่ห้าแล้วเนาะก็วันที่สี่โปะแล้วนะครับคือแผลแห้งสนิทหมด ทุกจุดแล้วนะครับผมเนี่ยฮะ แผลแห้งหมดทุกจุดแล้วนะครับผม โอเคก็สรุปแล้วว่า ก็สรุปแล้วว่าแผล จะหายภายใน สามถึงห้า วันนะครับผม สามถึงห้า วันนะฮะแล้วแต่ภูมิคุ้มกันภูมิของใครมีมากมีน้อยเนาะภูมิคุ้มกันใครดีไม่ดี ใครบกพร่องหรือว่าใครไม่บกพร่องนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำเหมือนผมนะฮะ อย่าทิ้งแผงปัจจุบันนะครับผมเพราะแผงปัจจุบันจะมียาแก้ปวดให้นะฮะยาแก้ปวดนี้ใช้ได้เลยนะครับผมเวลาเราปวดเราอะไรก็กินยาแก้ปวดใช้ได้ครับผมของแผงปัจจุบันนะครับตามใบสั่งที่หมอให้นะครับผมอย่ากินเองอย่าคิดเองนะครับ อันนี้ผมผม แชร์ประสบการณ์ตรงนะครับ จากที่ผมประสบการณ์จริงๆนะครับผม นี่ก็คือห้าวันแผลแห้งหมดนะครับ ครับแผลผ่านมาได้ห้าวันนะครับเอ้ยหกวันนะครับผมก็สนิทแล้วนะครับ นี่ตกสะเก็ดหมดแล้ว ผมใส่ประคบ อยู่สี่วันนะครับผม ก็ดีขึ้นเยอะเลยโอเคนะครับผม สวัสดีครับ